มาดูนะครับครูบาอาจารย์มาดูพระนะครับ ผงของขวัญนะครับ ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกันนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนี้ก็เป็น ผมจะถ่ายทั้งหมด5องค์แต่ทั้ง5องค์นี้เป็นคนละพิมพ์กันเลยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าพิมพ์วัดปากน้ำเนี่ย สร้างด้วยกันตามที่วงการพระก็บอกว่า มีทั้งหมด10พิมพ์ นะครับ รุ่น1ถึงรุ่น3นะครับก็ว่ามี10พิมพ์เขาบอกว่าอย่างนั้น แล้วก็มีพิมพ์ที่ผมมีอยู่ทั้งหมด5องค์ก็คือ5พิมพ์นะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนี่เป็นองค์ที่1นะครับครูบาอาจารย์แต่ว่าเส้นซุ้ม ของ พระองค์นี้ไม่สามารถที่จะเช็คได้เพราะว่าเนื้อกระเทาะหรือเนื้อระเบิดนั่นเอง นะครับ ผมถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ องค์ที่1และก็เป็นพิมพ์ที่1สำหรับผมนะครับ สำหรับคนอื่นๆก็อาจจะเป็นพิมพ์อะไรผมก็ไม่ทราบแต่ผมว่าเรียกพิมพ์ที่1นั่นเอง นะครับก็คือเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเนื้อผงของพระผงของขวัญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำแล้วก็จะซูมให้ดูนะครับอย่างเป็นเนื้อก็ระเบิดแล้วก็แลกเกอร์ที่เคลือบไว้นะครับครูบาอาจารย์ก็จะเป็นลักษณะอย่างที่เห็นนี่ครับครูบาอาจารย์ นะครับดูนะครับจะเป็นลักษณะเส้นนูนๆนะครับเพราะว่า พระ จะ เนื้อระเบิดนี่จะไม่ แบบ จะไม่แยกนะครับจะเป็นนูนๆขึ้นมาเพราะว่าการระเบิดนี่จะยุบจากภายในองค์พระนะครับ ไม่ได้แตกจากภายนอกนั่นเองนะครับคือแตกจาก พระแบบผงเนี่ยยุบตัวลงไปนะครับครูบาอาจารย์เนี่ยครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ผงของขวัญนะครับครูบาอาจารย์เป็นพระที่แบบ ในวงการพระอยู่ในมือเซียนใหญ่ก็เป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยนะครับ แต่เนื้อผงเห็นว่าเป็นผงเปลือกหอยเนื้อจะกระเทาะนะครับ ดูนะครับครูบาอาจารย์เส้นแบบ การระเบิดของ แลกเกอร์ที่เคลือบนะครับครูบาอาจารย์ แลกเกอร์ที่เคลือบนั้นก็ จะนูนขึ้น เพราะว่าเป็นการยุบตัวจากภายในขององค์พระนั่นเองนะครับ พระก็เลยแบบเนื้อก็เลยแบบนูนขึ้นไม่ได้แบบแตกอ้าเหมือนกับพระที่ทำให้เนื้อแบบ แตกลายงาระเบิดนะครับนี่เป็นแบบแต่ว่าแขนลักจะอ้วนๆนะครับครูบาอาจารย์สงสัยแขนหลวงพ่อผมพูดตามภาษาชาวบ้านนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นลักษณะอ้วนๆนะครับ พิมพ์นี้นะ แต่เป็นพิมพ์หนึ่งสำหรับผมนะครับผมเรียกพิมพ์หนึ่งองค์ที่หนึ่งผมเรียกพิมพ์หนึ่งแต่จะไม่ตรงกับ วงการพระที่เขาเรียกกันนะครับผู้พยาว่าพิมพ์1พิมพ์2พิมพ์3อะไรอย่างเงี้ยไม่ตรงกันเพราะว่าผม พูดตามพระที่ผมมีผมไม่ได้พูดตามที่แบบว่าวงการเซียนว่าเรียก1ต้องเป็นพิมพ์นี้เรียก2ต้องพิมพ์นี้ผมไม่ได้เรียกอย่างนั้นผมเรียกตามความถนัด ของผมเองนะครับว่าผมเรียก พิมพ์ที่1ก็คือองค์นี้ นะครับ องค์ที่มีแขนแบบอ้วนๆมืออ้วนๆอย่างเงี้ยผมก็พูดแบบภาษาชาวบ้าน นี่คือพระแท้นะครับอาจารย์เนื้อแบบแลกเกอร์ที่เคลือบก็จะแดง นะครับนี่เป็นองค์ที่เคลือบแบบลักษณะไม่หนามากนะครับแต่องค์ที่หนามากๆนี่ จะ แดงเหมือนกันแต่แดงอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากันต่อไปนะครับนี่คือหลวงพ่อสด วัดปากน้ำผงของขวัญนะครับ ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันนะครับ ว่า พระผงของขวัญต้องเป็นลักษณะอย่างนี้หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้เอาให้ดูหน้าตาหลวงพ่อว่าจะเป็นแบบไหนดูหน้าดูนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใหญ่ๆเลยนะครับ ครูบาอาจารย์นะดูหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่เป็นหน้าหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ เนี่ยครับ แต่เป็นพระที่แตกลายงานะครับและเส้นลายงาก็จะนูนขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับครูบาอาจารย์ดูหน้าหลวงพ่อชัดๆนี่ครับครูบาอาจารย์หน้าท่านก็เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแต่พิมพ์ผมเรียกพิมพ์หนึ่งแต่ท่าน ครูบาอาจารย์ท่านอื่นจะเรียกพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับครูบาอาจารย์ ผมก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันหลวงพ่อสดวัดปากน้ำผงของขวัญสร้างปี 93 94 ถึง 99 นะครับ3รุ่นเลยแต่นี่ผมก็ไม่ได้สามารถที่จะแยกได้ดูมือนะครับครูบาอาจารย์ ดูแขนของหลวงพ่อนี่ก็จะอ้วนอย่างเงี้ยครับครูบาอาจารย์พิมพ์นี้นะสำหรับพิมพ์นี้เพราะว่าผม ที่จะถ่ายทั้งหมด5องค์นี่ เป็นคนละพิมพ์กันเลยนะครับครูบาอาจารย์เป็นคนละพิมพ์กันนะครับไม่ใช่พิมพ์เดียวกันนะครับดูครับครูบาอาจารย์ดูความแตกลายงาก็จะนูนอย่างนี้แล้วก็คือเป็นพระที่แบบดูผงของขวัญที่กระเทาะภายในก็จะขาวจั่วเลยนะครับครูบาอาจารย์ขาวแบบโอ้โหแบบผลเปลือกหอยเห็นไหมครับครูบาอาจารย์ เนี่ยธรรมชาติของความเก่าความทราบของความ แตกลายงาหรือว่าผิวพระเนื้อพระให้ท่านได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนี่คือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับครูบาอาจารย์ก็อย่าลืมนะครับครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วย จากผมสุภาพคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ5พิมพ์ นะครับ5องค์ที่ผมจะถ่ายนี่คือองค์ที่1ผมเรียกพิมพ์1ก็แล้วกันสำหรับผมครับขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับ